ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับพอมแพมอีกเช่นเคยจ้ะอ่ะ ตอนนี้แพมอยู่ที่เกมใหม่ของทางค่าย PP นะคะ คือเกม Wisdom of athena นะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ ตอนนี้แพมเล่นแบบ auto นะ แพมตั้ง auto เอ่อยี่สิบ ครั้ง อ่ะ bet สิบห้าจ้ะ ไปไปดูกันไปดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไง เกมนี้มันจะเป็นตัวคูณแบบสะสมนะทุกคน เออ มันก็จะสะสมให้เราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลามันอันอะไรนะ combo แตกเข้า combo อย่างเงี้ย มันก็จะน่ะ มันจะเปิดไอ้ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนให้เรานะเออ มา มาดูกัน มาดูกัน ดูซิดูซิเกมเนี้ยมันจะเหมือนเกมอันนั้นเลยอ่ะ อ่า มันชื่อว่าอะไรวะภาษาอังกฤษแพมก็จำไม่ได้ ที่ว่าเทพเจ้าสายฟ้านั่น อะไรวะอซูดบอหรืออะไรวะ เออ นั่นแหละจำไม่ได้ค่ะ จะคล้ายๆกันเลยกับเกมนี้แพมว่านะ แต่ก็มาดูว่ามันจะแตกเหมือนกันไหม มา มารุ้นกัน มารุ้นกันจ้า เป็นยังไงจ้า auto ของฉันจะรอดไหม ถ้าไม่รอดเดี๋ยวแพมจะซื้อนะคะทุกคน มา ยังไง เออ เฮ้ยไหลดีเวอร์ว่ะ ไหลดีอยู่นะทุกคน อ่ะ combo มาเปิดช่องไปให้อีกช่องนึงแล้วนะ มาขออีก ขออีกมา combo ลงมาอีกหน่อยลูก ช่องจะได้เปิดให้มันเต็มๆ อ่ะ ไม่เปิดไม่เป็นไร แต่ก็รับทรัพย์อยู่จ้า ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ อ่ะ สวย ไหลดีอยู่นะทุกคน เออ เลิศเลิศเกมใหม่ ซี่คือคือซี่คือคือ อ่ะ หมุนหมด auto พอดีเลยทุกคน เดี๋ยวแพมจะซื้อนะจ๊ะ อ่ะ ซื้อไปเลยจ้ะพันห้า เดี๋ยวเป็นยังไงก็มารุ้นกัน ทุกคนแพมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ มา มาดูกันว่าการซื้อของแพมในครั้งนี้ แพมจะได้ทุนคืนไหม จะได้กำไรไหมนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกัน เน็ตฉันก็หมุนจังเลย เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหม ตัวคูณมันจะไปอยู่ไอตัวช่องข้างบนน่ะ เออ ที่มันเป็นอันสิบสี่คูณเนี่ย เออ มันจะไปสะสมอยู่ช่องนั้นนะคะ ข้างบนน่ะ เออ มา ไหลมาลูกไหลมา อ่า คูณไปแล้วจ้า อ่ะ ดอกนี้รับไปเลยจ้า ห้าร้อยกว่าบาทนะ เอ่อ คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ มา ลุ้นต่อลุ้นต่อเกมยังไม่จบนะจ๊ะ เออ มาสวย ไหลดีเวอร์นะทุกคน ไหลดีเวอร์ เออ เกมใหม่ก็เอาเรื่อง มา เกมใหม่นะทุกคน Wisdom of athena นะจ๊ะ มีใจก็ตามมาเด้อ มาค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไป อ่า ตัวคูณได้อีกแล้วจ้ะ โอ้โห รอบนี้แตกพันสองเลยจ้ะพี่จ๋า เฮ้ย ปังอยู่นะเกมใหม่ ไม่เกลือนะจ๊ะทุกคน เออ ได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว เฮ้ย มาอีกมาอีก combo มาเลยจ้า combo มาเลยจ้า อ้าว เปิดไปให้อีกช่องนึงแล้ว สวยจ้ะพี่จ๋า อ่ะ ไหลมาไหลมา เหลือหมุนอีกสามครั้ง อ่ะ ยังไงจ๊ะ โชว์เข้าไปดีๆโชว์เข้าไปดีแตกโชว์ไปหน่อยลูก เออ ยังไง ยังไง มา สวยไหลลงมาอีก ไหลลงมาอีก เออ มาอีกลูก มาอีก ยังไง ได้ปะ ได้ปะ ลงมาเรื่อยๆไปเลยจ้า พี่จ๋า อ่ะ คูณไหม คูณไหม ยังไง เออ นั่นไงคูณยี่สิบสองไปละจ้า มันก็จะสะสมตัวคูณให้เราเนาะ เออ เห็นไหม เห็นไหม จักบาทละนี่ อ่ะ ฟาดไปเจ็ดร้อยจ้าพี่จ๋า ไปไปต่อยังไม่หมด อ่ะ เหลือ เหลืออยู่แค่ อ่ะ อันสุดท้ายพอดีเลย อันสุดท้ายพอดี เราจะจบอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคน เอ้ย แพม แพมได้ทุนคืนแล้วนะทุกคน เอ้ย ฉันไม่ขาดทุนนะ เลิศอยู่นะ ตอน เอ่อ หมุน auto ก็เลิศนะ ซื้อก็เลิศนะจ๊ะ เออ ได้ทั้งสอง ได้ทั้งสอง อ่ะ จบเกมไปอยู่ที่ สามพันเอ็ด นะคะ อุ้ย เกมใหม่ของนางก็เลิศนะทุกคน แพม confirm มาเด้อ มาเด้อ มารอกันดูนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแพมจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย